กะเพราเป็ดเจ้าเด็ดพัทยาร้านในตำนานเลยก็ว่าได้เป็ดโคตรดีก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยกินของอร่อยของเด็ดพัทยาต้องตามจอยมาแล้วจ้าวันนี้จะอยู่ที่ร้านเฮียเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะเพราเป็ดพัทยาเจ้าเก่าในตำนานพัทยาเลย
เป็น ไส้ ใครอยาก มาจ้า เป็น ร้าน
เขาจะเปิดมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะไม่มีสาขาสังเกตง่ายง่ายป้ายร้านสีแดงรูปเฮียเจี๊ยบยกนิ้วอยู่ด้วยบอกเลยว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเมนูเป็ดๆมากใครที่ตามจอยมากินนะต้องมีกลับมาซ้ำอีกแน่ๆไม่เชื่อก็ตามจอยมาได้เลยท้าให้ลองเลยจ้า
ไม่ มี บอก ใคร ไม่ มาเริ่ม
กันที่ไส้เป็ดเลยเป็นเมนูที่ไม่มีในเมนูอางงและขออนุญาตทำน้ำจิ้มสูตรพี่มาวินฟินเฟอร์ก่อนนะคะบอกเลยว่าสูตรนี้โคตรเด็ดจะบอกว่าไส้เป็ดกรึบกรับมากชามนี้จะเป็นเกาเหลาไก่นะคะ
ขอ บอก อืม ส่วน เรือเขาชิ้นใหญ่ไปเริ่มทำเลยอ่ะ
ในชามเขาจะมีทั้งน่องเลือดตีนนะคะไม่พอเลยอะเขาเรียกว่าเท้าไก่นะตีนเปื่อยเวอร์อะไรจ้าส่วนชามนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรเด็ดเฮียเจี๊ยบนะคะเป็ดเขานุ่มมากรู้สึกเหมือนจะมีคนข้างๆเขาหิวนะน่าสงสารเขานะคะส่วนเมนูนี้พี่ชายเราบอกว่ากินตั้งแต่เด็กยันแก่ไก่กระเทียมราดข้าวเราบอกว่าไก่เขาหนึบหนับนุ่มหนังเด้งมากไข่แดงกินกับพริกแล้วโคตรฟิน
พูด อืม นี่ น้อง รู้ ส่วน ไก่ พี่ เจาะ ยกนิ้วให้เลย
ส่วนเมนูนี้จะเป็นกะเพราเป็ดนะคะขายดีที่สุดในร้านไม่ได้มีแค่เมนูเป็ดเป็ดไก่ไก่นะคะหมูเหม่อเขาก็มีจอยขอแนะนำอีกจานเอ็นหอยกุ้งหมึกกระเทียมโคตรอร่อยจานนี้แค่แปดสิบบาทเองอะเสียดายที่มาไม่ทันอะไรเป็ดรอบหน้าจะมาตอนเช้าเลยจอยมาได้เลยที่ร้านเฮียเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะเพราเป็ดหน้าวัดธรรมนะคะร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นปิดทุกวันจันทร์ย้ำที่ร้านเขาไม่มีสาขาจอดรถได้ที่วัดธรรมเลยจ้า
เขา นี่ แล้วจาน เสียดาย เดี๋ยว ตาม ร้าน ขอ
บ๊ายบาย